ตำบลหันตะเภาเป็นชุมชนเกษตรกรรม อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ มีลำคลองไหลผ่านเป็นจุดกลับลำเรือสำเภา จึงเรียกขานที่นี่ว่าหันสำเภา และเรียกเพี้ยนมาเป็นหันตะเภา หันตะเภามีพื้นที่ประมาณ 15,413 ไร่ มีทั้งหมด 5 หมู่บ้าน ประกอบด้วยหมู่ 1 บ้านคลอง 27 หมู่ 2 บ้านคลอง 27 หมู่ 3 บ้านลำแดง หมู่ 4 บ้านหนองเสือ และหมู่ 5 บ้านคลอง 6 โดยปัจจุบันมีนายศักดิ์นรินทร์โชคสมัย เป็นกำนันตำบลหันตะเภา จากข้อมูลจปฐปี 2562 พบว่าตำบลหันตะเภามีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 642 ครัวเรือน แบ่งเป็นประชากรชาย 1,223 คน หญิง 1,257 คน รวมทั้งสิ้น 2,480 คน มีรายได้เฉลี่ย 82,722 บาทต่อคนต่อปี โดยตัวชี้วัดที่ไม่ผ่านเกณฑ์มากที่สุด 3 อันดับแรก คือตัวชี้วัดที่ 23 ครัวเรือนมีการเก็บออมเงิน ตัวชี้วัดที่ 25 คนในครัวเรือนไม่สูบบุหรี่ และตัวชี้วัดที่ 24 คนในครัวเรือนไม่ดื่มสุรา จากข้อมูลกชช2คปี 2562 พบว่าตำบลหันตะเภาเป็นหมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับ 3 ทั้ง 5 หมู่บ้าน ตำบลหันตะเภา มีการนำข้อมูลจปฐ กชช2ค และข้อมูลอื่น ๆ มาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนการพัฒนา โดยมีการดำเนินงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาดังนี้ ด้านการบริหารจัดการ ได้กำหนดให้องค์การบริหารส่วนตำบลหันตะเภาเป็นสถานที่ดำเนินการ เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ โดยมีการดำเนินงานผ่านทางคณะทำงาน ซึ่งประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ท้องถิ่น และส่วนราชการ ร่วมเป็นคณะทำงาน ผ่านกระบวนการสร้างความเข้าใจร่วมกัน การประชุมสร้างการรับรู้แก่ผู้นำ ประชาชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน มีการนำโปรแกรม CIA มาใช้ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน วิเคราะห์สภาพปัญหาคุณภาพชีวิต ด้านการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลหันตะเภามีการวาดขอบเขตแผนที่ตำบล ปักหมุดสถานที่สำคัญ พร้อมสัญลักษณ์ผ่านทาง Google Map โดยมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำแผนพัฒนาตำบล คณะทำงานขับเคลื่อนสามารถใช้โปรแกรม CIA ประกอบการวิเคราะห์ชุมชนได้ และจัดลำดับความสำคัญของปัญหาจากการวิเคราะห์ข้อมูลระดับตำบล จัดทำแผนโดยนำข้อมูลจปฐ กชช2ค ข้อมูลจากเวทีประชาคมของตำบล และข้อมูลอื่น ๆ นำมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนการพัฒนา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางขวัญเรือนคงแสงพัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหันตะเภา หลังจากที่ตำบลหันตะเภาวิเคราะห์ข้อมูลผ่านโปรแกรม CIA พบว่าตำบลหันตะเภามีประเด็นการพัฒนา ระดับแรกคือการจัดการชุมชน อันดับที่ 2 การแก้ปัญหาความยากจน อันดับที่ 3 การพัฒนาด้านอาชีพ อันดับที่ 4 การบริหารจัดการชุมชน อันดับสุดท้าย การจัดการความเสี่ยงชุมชน
ในส่วนหนึ่งของพื้นที่ของหันตะเภานะครับ มันเป็นพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรในการไปมาหาสู่สมัยก่อนนี้กับอำเภอค่อนข้างลำบาก เทคโนโลยีสมัยนี้ทำให้เรามี กลุ่มไลน์ในการที่ติดต่อ มีการส่งข้อมูลจากทางอำเภอ มาให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไอทีก็เป็นส่วนดีที่ทำให้เรารู้เหตุการณ์เร็วขึ้น พัฒนาชุมชนก็ยังได้นำ Google Map มาใช้ในพื้นที่ปักหมุดในส่วนที่สำคัญของพื้นที่เพื่อให้เป็นที่สังเกตเข้ามาหาพวกเราได้มากขึ้น
สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทำให้หมู่บ้านตำบลได้รับรู้ข้อมูลของตนเอง และสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ การแก้ไขปัญหาต่างๆ ถูกยกขึ้นในเวทีประชาคม ประชาชนในพื้นที่ได้แสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของตนเอง
การดำเนินโครงการเชิงบูรณาการและแสวงหางบประมาณ ตำบลหันตะเภามีการเชื่อมโยงบูรณาการภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ท้องถิ่น และเอกชน จากผลการขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศต้นแบบ ทำให้เกิดโครงการเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตดังนี้ โครงการจัดตั้งธนาคารขยะในระดับตำบลขององค์การบริหารส่วนตำบลหันตะเภา โครงการรณรงค์คัดแยกขยะและเก็บขยะมูลฝอย โครงการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร โครงการฝึกอบรมทำตะกร้าจากเส้นปอเทียม โครงการครัวปันสุข โครงการปันน้ำใจสู่ชุมชน การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านรูปเล่มเอกสารการถอดบทเรียน ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของหมู่บ้านผ่านทาง Facebook การเป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลหันตะเภา สิ่งสำคัญคือข้อมูลที่ถูกต้อง และการใช้เครื่องมือที่เหมาะสม เพื่อกำหนดแนวทางและเป้าหมายการพัฒนาได้อย่างชัดเจน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป